วันนี้ มา วันปีใหม่ฮะ วันที่2 มกราลืมเลย จะ มาถ่ายหน้าตัวเองครับ เพื่อฉลองเกียรติวันปีใหม่นะฮะ ให้ดูหน้าผมว่าหน้าผม ไม่หล่อแน่ๆนะฮะ มาเข้าไป ถ้าอยากเห็นหน้าผมนี่เลยฮะหน้าผมเนี่ย นี่ นะ ฮะ อาบน้ำเลย นั้นไปถึงทำบทเดี๋ยวเราก็อาบน้ำนะ หน้าผมก็ จะหล่อเท่าณเดชน์ไม่หล่อเท่าใคร ไม่หล่อเท่าใครและคนในดวงดาว แต่ผม ขอโชว์ นะ โชว์หน้าวันปีใหม่ ถ้าหน้าผมอะขนาดนี้ เยอะเลย หน้าผมก็ไม่ได้หล่อเท่านั้นดิอะไร มา โชว์หน้าผมแบบ original กันนะ มารอกัน โชว์หน้ากันเลย อ่ะ ขอ ไปด้วยค่ะ นี่คือหน้าผมแต่ว่ามองไม่ชัดขอที่ชัด ขอ ได้เลย บายบายบายนี่ส่งหน้าผม อ่ะ ขอไปก่อนนะ มา ลืมบอกเลย ถ้าใครดูคลิปผมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะฮะ บายบายต่อไป เข้าดูหยุดจะได้ลง YouTube กด stop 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 มาดูชาวเดอร์ ออกเลย ช็อก มา